เรียนรู้เรื่องราวหลากหลาย จะต้องร้องให้ดังทั้งใจ Blippi
<laughs> เฮ้ยผมเอง Blippi ปั่นจักรยานกับคุณแบบนี้สนุกดี โอ้ ผมปั่นซะเร็วเลยอ่ะ <laughs> ตื่นเต้นที่ได้มาเจอกันในวันนี้ไงบางครั้งผมก็ปั่นช้าๆเวลาที่ผมเหนื่อยนะครับ โอ้ <laughs> นี่นึกออกไหมว่าอะไรที่เคลื่อนที่เร็วมากๆ <laughs> ก็เร็วดีนะผมก็นึกออกเหมือนกันมาสิ ว้าว <laughs> ต้องเร็วเป็นจรวดไง <laughs> หรือไม่ก็ม้าโอ้โห <laughs> เลียนแบบม้านี่ตลกดีนะแล้วนึกออกไหมว่าอะไรที่เคลื่อนที่ช้า <laughs> เออไม่เป็นไรคิดไปก่อนนะ ว้าว โอ้โหรู้ไหมว่าอะไรที่วิ่งช้าชิงช้าสวรรค์ไงโอ้โห <laughs> แล้วก็ หอยทาก จะรู้ได้ยังไงว่าอะไรเคลื่อนที่เร็ว หรือเคลื่อนที่ช้า อืม โอ้รู้แล้วจับเวลาไงใช่ใช้นาฬิกาดูว่าใช้เวลาแค่ไหนกับสิ่งที่เกิดขึ้น ผมมีที่เหมาะๆให้กับพวกเราได้รู้ว่าการเคลื่อนที่เร็วกับช้านั้นเป็นยังไง <laughs> จะต้องสนุกแน่ๆไปกัน เดี๋ยวเจอกันนะมาแข่งกัน <laughs> เฮ้ยผมเอง Blippi ว้าวดูนั่นสิทางไต่เชือกกว้างมากเลย <laughs> เย้ ที่ผมตื่นเต้นเพราะวันนี้ผมมาที่ Nona Adventure Park ในออร์แลนโดฟลอริดาพวกเราจะได้ปีนไปบนนั้นเย้ต้องสนุกแน่ๆเลยมาสิ ก่อนที่เราจะเริ่มไต่เชือกผมว่าทางที่ดีมารู้จักกับอุปกรณ์ที่ต้องใช้แล้วหัดใช้กันดีกว่านะครับอันนี้เรียกว่าสายรัดตัวไง การใส่สายรัดตัวสำคัญมากพอเราไต่เชือก แล้วพลาดตกสายรัดจะคอยดึงไว้ว้าว <laughs> สนุกแน่เลยเอาละใส่สายรัดเอาไว้เหมือนเข็มขัดนั่นแหละครับ สวมขาด้านซ้ายก่อนวู้แล้วก็ขาขวา แล้วเต้นท่าสายรัด <laughs> อย่างนั้นเก่งมากครับ ต่อไปรัดสายให้แน่นแบบนี้ เหมือนกับรัดเข็มขัด ต่อไปอุปกรณ์สำคัญที่จะลืมไม่ได้เลยก็คือตะขอ ตะขอช่วยยึดเราไว้กับเชือกครับ ใช่ เอาห่วงอันนี้ คล้องตะขอเอาไว้ เย้ ทีนี้ก็พร้อมฝึกเดินกันแล้ว ว้ายได้เวลาเดินไต่เชือกกันแล้ว เย้ เอ่อ มันสูงไปหน่อย ทางที่ดีน่าจะเริ่มจากที่เตี้ยๆก่อนนะครับ แล้วค่อยขึ้นไป เอาละถ้างั้นตามมาเลย ว้าว โอ้โห ดูที่นี่สิครับ เจ๋งมากๆเลย ใช่ นั่นก็คือ ม้าสุดเจ๋ง <laughs> กับเชือกครับใช่ สีไม่เหมือนกันเลย รู้ไหมว่าเชือกพวกนี้มีสีอะไร ใช่ เส้นนี้มีสีแดง ส่วนเส้นนี้มีสีดำ วู้เส้นนี้สีโปรดของผมเลย สีฟ้าไงล่ะครับ เย้ โอ้ทางเดินอุปสรรคต่างๆที่ผมจะต้องเดินผ่านไปค่อนข้างจะโยกเยกว้าวว้าว <laughs> เออไม่เป็นไร พวกเราต้องใช้การทรงตัวเดินตรงๆเข้าไว้จะได้ไม่ตกไง <laughs> เอาละพร้อมที่จะเดินลุยทางไต่เชือกแล้ว เย้ โอ้โห ดูสิครับ อันนี้เป็นรูปฟอสซิล ให้เหยียบอันเล็กๆนี้ให้เดินข้ามไป <laughs> วิววิววิววู้ฮู้ <laughs> โอ้โห เด้งใหญ่เลยอ่ะ เดินต่อเถอะมาเลย ว้าวเดินไต่เชือกนี่สนุกมากเลย นี่ผมเริ่มไต่คล่องแล้วครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปไต่ข้างบนโน้นดีกว่า ไปเลย ต้องสนุกแน่ๆเลย <laughs> ว้าวโอ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ยังอยากเล่นอีกอ่ะเออพอดีเลยนี่คือเพื่อนรักของผมเองไงเจ๊ค
ไง Blippi
เจ๊คเขาเป็นนักกีฬามืออาชีพเชียวนะครับใช่ <laughs> เขาเล่นกีฬาเก่งหลายอย่างเลยครับรวมถึงเดินไต่เชือกนี่ด้วยครับใช่ไหม เออว่าแต่เป็นนักกีฬามืออาชีพนี่ยากหรือเปล่าครับ
ยากครับแต่ก็สนุกมากเลยอะ
<laughs> เจ๋งดีคงกินอาหารที่มีประโยชน์อย่างเช่นพวกผักอร่อยอร่อยแน่เลย
ผักสำคัญมากครับผมชอบกินกะหล่ำดาวมากเลยนะครับ
โอ้กะหล่ำดาวเหรออู้ส่วนของผมชอบกินบรอกโคลีครับ <laughs> ใช่ครับเฮ้ยว่าแต่คุณล่ะชอบกินอะไรเป็นพิเศษไหม <laughs> นั่นก็อร่อยดีนะ <laughs> อืมลองครั้งแรกก็สนุกดีหรอกนะแต่ผมพร้อมที่จะขึ้นไปเล่นบนโน้นแล้วล่ะว้าว
เป็นความคิดที่ดีครับ ผมมีนาฬิกาจับเวลาจะจับอะไรก็ได้นะ
ใช่เป็นความคิดที่ดีเลยเดี๋ยวเจ๊กับผมจับเวลาในการเดินไต่เชือกดูว่าใครชนะในการแข่งขัน Blippi นี้ <laughs> เย้ เออว่าแต่ใครเริ่มก่อนครับ
คุณเริ่มก่อนเลย
โอเคตื่นเต้นจังเลยอ่ะผมเริ่มก่อนส่วนเจ๊จับเวลาแล้วค่อยตาเขา มาเถอะ เย้สำเร็จสนุกมากๆเลยครับ
เร็วมากครับเก่งมาก
โอ้ใช้ไหวพริบมากเลยต้องคอยเกี่ยวตรงนั้นตรงนี้แถมต้องทรงตัวให้ดีด้วย <laughs> เออสนุกมากๆเดินได้ครบรอบเลยล่ะครับแต่ที่จริงไม่ได้เป็นวงกลมเพราะมันมีหกด้านไงล่ะครับ นี่รู้ไหมรูปที่มีหกด้านเรียกว่าอะไร <laughs> ใช่ถูกต้องเรียกว่ารูปหกเหลี่ยมนั่นเอง <laughs> เออเอาละสนุกมากเลยแต่เจ๊คตาคุณขึ้นไปบนนั้นแล้วล่ะนะ
ได้เลยจับเวลาด้วยครับ
โอเคได้นาฬิกามาแล้วเข้าที่ระวังไปได้ <laughs> อดใจไม่ไหวแล้วอยากรู้ว่าเจ๊เขาไต่เร็วแค่ไหน หยุดเวลา โอ้โห เจ๊คเร็วมากเลยครับ <laughs> คุณเร็วมากเพราะว่าคุณเป็นนักกีฬามืออาชีพ ซ้อมบ่อยเลย <laughs> เก่งมาก คุณเป็นผู้ชนะ <laughs> เย้ ลาก่อนเจ๊ค
เจอกัน Blippi
วู้ <laughs> นึกอะไรออกแล้วเรามาแข่งขันกันเถอะ เอาละ เริ่มจับเวลาได้ มาแข่งกัน เฮ้ยผมอยู่นี่ สวัสดี ฮ่าฮ่า ทางนี้ ว้าว ผมอยู่ทางนี้ว่าไง หาผมเจอแล้วสิ เอาละทีนี้ ลงแล้วนะ ว้าว โอ้โห โอ้ เออเออสงสัยผมแพ้แล้วล่ะ สนุกดีนะ เก่งมากที่ชนะผม เอ๊ะ เอ๊ะ มาดูนี่สิ นี่ เห็นข้อความนี้ไหม มุมใฝ่รู้ โอ้โห ถึงเวลาของมุมใฝ่รู้แล้วล่ะ เย้ ตื่นเต้นที่สุดเลย ต้องสนุกแน่ๆ อดใจรอแทบไม่ไหวอยู่แล้วว่าจะได้ประดิษฐ์อะไรกัน โอ้โห ดูสิ นาฬิกา เฮ้ยนี่ วันนี้เรามาประดิษฐ์นาฬิกากัน เย้ มาเริ่มกันเลย มาเถอะ ว้าว ดูสิ เราอยู่ที่มุมใฝ่รู้กันแล้ว <laughs> เรามาประดิษฐ์นาฬิกากันเถอะครับ <laughs> เอาละก่อนอื่น ใช้อะไรทำนาฬิกาดีนะ อืม นึกออกแล้ว วงกลมไง ว้าว ดูเหมือนจานกระดาษนี่ก็เป็นวงกลมนะ เอาละ และ เราจะใช้ปากกา เพราะนาฬิกาต้องมีตัวเลขใช่แล้ว อืม เลขสิบสองตัว ก่อนอื่น เขียนตัวเลขลงไปก่อน ทางที่ดีเวลาเขียนตัวเลขให้ตรงกับตำแหน่งนะ ต้องเริ่มจากบนสุดครับ บนสุดของนาฬิกา มีเลขสิบสอง <laughs> อืม ล่างสุดของนาฬิกา มีเลขหกครับ อู้ <laughs> จากนั้นทางขวาของนาฬิกา มีเลขสาม และทางซ้ายของนาฬิกาจะเป็นเลขเก้า <laughs> เออที่จริงยังมีเลขอื่นๆบนนาฬิกานะครับเดี๋ยวผมเติมให้ดู <laughs> ดูสิมีตัวเลขบนนาฬิกาครบแล้ว <laughs> เย้อืมนาฬิกายังขาดอะไรไปนะ อืมมีตัวเลขแล้วต้องใช้อะไรชี้ตัวเลขล่ะ เอาใช่แล้วเข็มไงเข็มนาฬิกามีสองเข็มครับเรามีกระดาษสวยๆตรงนี้สีโปรดสีส้มกับฟ้า ที่ต้องทำก็แค่ ตัดออกมาเป็นรูปลูกศร แบบนี้ลูกศรเล็กๆติดไว้กับนาฬิกา จากนั้นก็ปักหมุดลงไป ตอนนี้นาฬิกาเสร็จแล้วมาลองบอกเวลากันเถอะครับ อืม เริ่มมีเข็มสั้นกับเข็มยาวสามโมงเป็นแบบไหนนะ ใช่แบบนี้ไงครับเข็มสั้นชี้ที่เลขสาม อืมแล้วถ้าหกโมงล่ะ เข็มสั้นย้ายอีกแล้วอ่ะไปชี้ที่เลขหก อืม แล้วถ้าเป็นเก้าโมงล่ะครับ โอ้ใช่ถูกต้องเก้าโมงเป็นแบบนี้ครับเข็มสั้นชี้ที่เลขเก้าเข็มยาวชี้เลขสิบสอง <laughs> บอกเวลาพร้อมกับคุณนี่สนุกดีจัง <laughs> เย้ สวัสดี <laughs> ว้าววงกลมนี้รูปทรงเหมือนกับนาฬิกาเลยทำให้ผมนึกอะไรออกแล้ว <laughs> มาสิ <laughs> ว้าวผมว่าพวกเรามาเต้นกันให้สนุกดีกว่าครับ <laughs> เต้นท่านาฬิกาเราจะใช้เสียงติ๊กตอกมาเป็นจังหวะนะครับ และเข็มนาฬิกา อู้ มาใช้เป็นท่าเต้น <laughs> เย้เอาละท่าแรกครับเราจะทำมือ แบบนี้ สามโมงแล้วย้ายมาที่หกโมงจากนั้นกลับมาที่สามโมงแล้วย้ายไปเก้าโมงครับว้าวส่วนท่าที่สองทั้งสนุกและตลกกว่าอีกนะ <laughs> ตื่นเต้นมากที่จะได้เต้นด้วยกันเริ่มเลย
เรามาเต้นท่านาฬิกากันนะ ชูมือขึ้นโยกย้ายไปตามเวลา เรามาเต้นท่านาฬิกากันนะ ชูมือขึ้นโยกย้ายไปตามเวลา เฮ้ยนี่กี่โมงแล้วนะ สามโมงหกโมงเก้าโมงเที่ยงคืนกุ๊กกูเที่ยงคืนกุ๊กกูเที่ยงคืนกุ๊กกู เร็วขึ้นอีก ติ๊กตีติ๊กตีต๊อกหมุนนาฬิกาวนรอบติ๊กตีติ๊กตีต๊อกตั้งนาฬิกาชอบชอบติ๊กตีติ๊กตีต๊อก หมุนนาฬิกาวนรอบติ๊กตีติ๊กตีต๊อกตั้งนาฬิกาชอบชอบ
เย้ <laughs> วันนี้ผมสนุกมากเลยล่ะครับ ได้เรียนอะไรหลายอย่างเลย อย่างการเคลื่อนที่ช้า คือการใช้เวลานานๆ และการเคลื่อนที่เร็ว ไม่ได้ใช้เวลานานเลย <laughs> และยังสนุกที่ได้เรียนเรื่องเวลากับนาฬิกานั่นเอง และนาฬิกามีสองเข็ม กับตัวเลข สิบสอง ตัว <laughs> ใช่ เอาละต้องปิดรายการแล้วครับ แต่ถ้าอยากดูรายการมากกว่านี้ ที่ต้องทำก็แค่ค้นหาชื่อผม นี่ มาสะกดชื่อผมพร้อมกันนะ <laughs> เย้ B L I P P I Blippi เก่งมาก เอาละไว้เจอกันนะครับ ขอลงไปเล่นบอลก่อน วู้ <laughs> วู้ <laughs> วู้ <laughs> วู้ วู้บายบาย <laughs>
Come on, everyone, let's make learning fun. So much to learn about, it'll make you wanna shout, Blippi!